ร้อนๆเลยร้อนๆขาหมูตุ๋นนะไม่ใช่ขาหมูพะโล้ มาทำน้ำจิ้มพริกดองกัน ตำให้ละเอียดประมาณหนึ่งชอบหวานใส่น้ำตาลลงไปครับ ตำต่อไปแป๊บหนึ่ง จากนั้นใส่น้ำส้มหมักทิ้งไว้เลยครับชั่วโมงหนึ่ง หมักครบ1 ชั่วโมงตักใส่ถ้วย มาต่อไปมาเตรียมน้ำจิ้มพริกผัดก็มีขิงมีกระเทียม มีพริกมีต้นหอมซอยพริกซอยกระเทียมซอยต้นหอมซอยขิง เติมน้ำมันงานิดหน่อย กินออกร้อนจัดขิงเริ่มมีสี เท มันร้อนใส่กระเทียมลงไป ใส่พริกลงไป เหล้าจีนใส่ไป ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย เติมกุ้งแห้งลงไปเรียกความหวานกับกลิ่น ได้ที่แล้วยกเท เสร็จแล้ว ขาหมูตุ๋นนะครับ ร้อนๆเลยร้อนๆขาหมูตุ๋นนะไม่ใช่ขาหมูพะโล้ ขาหมูตุ๋นนะครับ อันนี้เป็นผักกาดดองผัดเป็นเครื่องเคียง ส่วนอันนี้เป็น น้ำจิ้มผัด ส่วนอันนี้น้ำจิ้มพริกหมัก ปกติธรรมดาครับ โอเค ยั่วๆแล้วไปกินกัน